สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 2 ธันวาคม 2021 กันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีข่าวสำคัญรออยู่วันศุกร์ นั่นก็คือ Non-Farm Payroll นะครับNon-Farm Payroll กับ Unemployment Report รออยู่ประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่ง นะครับ 2 ทุ่มครึ่งบ้านเรา เพราะฉะนั้น 2 ข่าวนั้นมีความสำคัญกับ Financial Market ใครก็ตามที่จะ hold trade จากวันนี้ไปสู่วันพรุ่งนี้นะครับระมัดระวังด้วยตอน 2 ทุ่มครึ่ง โอเค กลับมาดูยูโรนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย short term bias เป็น neutral แล้วก็ intermediate bias ด้วยเป็น neutral เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรนะครับ ที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบแคบๆนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ตลาดก็ play out ออกมาตาม bias เลยทั้ง short term bias เป็น neutral และ intermediate bias เป็น neutral เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ เราเห็น balancing ขนาดเล็กนะครับ ชัดเจนมากขึ้น เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ เป็น balancing day นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่าถ้าตลาดนั้นเบรกออกจาก balancing มันจะเป็นเทรนด์ในระยะสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใน short term เรามี balancing area อยู่ที่นี่ ซึ่งด้านบนเนี่ยเป็น pre market resistance นะครับ in case ก่อนนะครับ in case ว่าถ้า break ขึ้นไปด้านบนนะครับ ยังไม่ได้เป็น bullish มากนัก เนื่องจากว่าพื้นที่นะครับ โดยภาพรวมเนี่ย กรอบนี้ทั้งกรอบ คือ balancing ใหญ่ ตอนนี้ราคานั้นเทรดมาค่อนข้างที่จะอยู่ด้านบนของกรอบใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มัน break pre market resistance มันก็มีสิทธิ์สูงที่จะขึ้นไปติด initial resistance zone นะครับ ซึ่ง ป้ายนี้ปักไว้นานแล้วนะครับ ถ้าเบรกได้เหนือ initial resistance zone เท่ากับ break balancing area อันใหญ่ นะครับ จากจุดนั้นเนี่ยก็ เป็น bullish ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งจะกลับกันกับสถานการณ์ด้านล่างนะครับ ตราบใดที่โฮอยู่ใต้ pre market resistance มีสิทธิ์สูงที่จะกลับลงไป test initial support แล้วถ้าหากว่า break low hold อยู่ใต้ initial support ได้จะเป็นสัญญาณ weakness ใน intraday time frame นะครับ จากจุดนั้นเนี่ย ยูโรอาจจะสามารถ กลับลงมาได้ค่อนข้างเยอะด้วยซ้ำนะครับ อาจจะลงมาถึง support zone นี้นะครับ หรืออาจจะลงมาถึง 12353 ถึง Support Zone 12245 ถึง 12286 ก็ได้ ซึ่งการที่มันลงมานั้นนะครับ มันก็จะ alignment กับ Big Picture Bias ซึ่งเป็น neutral bearish แต่เนื่องจากว่า intermediate bias เป็น neutral เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตลาดนั้น expand range ลงมาสู่ด้านล่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งลงมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบล่างของ balancing area ใหญ่ เราก็คาดหมายได้ว่า responsive buyer จะกลับเข้ามา active ถ้า break แล้ว hold อยู่ใต้ support zone นี้จะเป็น bearish confirmation นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นในภาพรวม แม้ว่าตลาดนั้นจะยัง balancing อยู่นะครับ เราเห็น neutral 2 วัน แต่ถ้าเมื่อไหร่เริ่มเบรกลงมาใต้ initial support จะเริ่มเป็นสัญญาณ bearish ใน intraday time frame เป็นอย่างน้อยนะครับ โอเค ไปดู pound dollar ก่อนที่จะเข้าสู่ US session ของเมื่อวานนะครับ เราเห็นว่า buyer กลับเข้ามา active ตอนที่ราคานั้นกลับลงมาที่ initial support นะครับ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ alignment กับ short term bias นะครับ ซึ่งเป็น neutral bullish แต่พอเข้าสู่ US session เราเห็นว่า seller กลับเข้ามา active นะครับ ที่ low volume node ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเราเห็นค่อนข้างชัดเจนมากตาม price action ตาม market behavior นะครับว่าตลาดนั้น expand range ลงมาแล้ว break initial support เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยพอมันเบรกลงมาใต้ initial support การเทรด long side ถือว่ามีความเสี่ยงทันทีนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรา expect ว่าตรงนี้กรอบนี้คือ balancing area นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มันเบรกลงไปหลังจากที่มี Fed Chair testify เมื่อ 2 วันที่แล้ว เราเห็นตลาดแท่ง down ลงมาด้านล่างนะครับ แต่ว่า overnight session reverse back up กลับขึ้นด้านบนขึ้นไปยืนอยู่เหนือโซนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา expect ว่ามันอาจจะเป็น fail breakdown pattern แต่ fail breakdown pattern เนี่ยจะจบ pattern หรือว่า confirm pattern ก็คือตลาดควรที่จะกลับขึ้นไป test balancing area high แต่ปรากฏว่าขึ้นไปไม่ถึง seller กลับเข้ามา active แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันขึ้นไปไม่ถึง resistance zone นี้จริงๆ แล้วก็เป็นสัญญาณ weakness ในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเราเห็น wide range bar นี้พุ่งลงด้านล่าง เราก็รู้แล้วนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยไม่ดีเมื่อวานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ ปรับอย่างรวดเร็วนะครับ กลับมาเป็น neutral bearish สำหรับ short term time frame นะครับ ซึ่งตราบใดก็ตามที่ hold อยู่ใต้ initial resistance นะครับ sorry นะครับ initial resistance short term bias จะเป็น neutral bearish ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์สูงที่จะกลับลงไป test อย่างน้อยๆที่ initial support ครับ แต่ถ้าหากว่าสามารถเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ initial resistance zone ได้ จะเริ่มเป็นสัญญาณ bullish นะครับใน intraday time frame ซึ่งจากจุดนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไป test resistance zone ด้านบนๆนะครับ โดย resistance zone ที่มีความสำคัญนะครับ ก็คือที่ resistance zone นี้ 33628 ถึง 33705 ถ้าเบรกได้ ในภาพรวมตลาดจะเริ่ม bullish เพราะฉะนั้น resistance zone นี้จึงมีความสำคัญนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสั้นๆสำหรับปอนด์ดอลลาร์ไปดูทองคำนะครับ ก็อย่างที่บอกเอาไว้ นานแล้วต้องไม่ลืมนะครับว่าในภาพรวมเนี่ยยังไงเราก็ต้องไปดูภาพรวม ภาพใหญ่ เรามี fail breakout pattern ใน larger time frame ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูแค่ short term เราอาจจะคิดว่าตลาดมันไม่ได้ weakness อาจจะคิดว่า seller อาจจะไม่ได้ control market แต่พอเราเห็น larger time frame ว่า market behavior เป็นแบบไหนเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเทรด short term ก็ตาม เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่บอกไว้เลเวลต่างๆที่ตีไว้เนี่ย ไม่ได้ตีไว้เล่นๆนะครับ เราตีไว้เพื่อเป็นจุดเอาไว้มอนิเตอร์นะครับ ซึ่ง HVN เนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นมันคือจุดที่มี volume สูงสุด พูดง่ายๆคือเป็น price ที่มี volume สูงสุดตอนที่มันเทรดอยู่ใน range นี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ HVN หรือว่า High Volume Node เป็น fair price ณสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ buyer จะกลับเข้ามา control market ใน short term เราจำเป็นต้องเห็นตลาดนั้นเอาราคานั้นกลับขึ้นไปอยู่เหนือ HVN ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าตลาดนั้นโฮอยู่ใต้ HVN ในระหว่างที่ตลาดนั้น balancing อยู่ มันบอกเราว่า seller ยัง control market อยู่ใน short term นะครับ ซึ่งการที่ larger time frame เป็น fail breakout pattern อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง fail breakout pattern เคยบอกหลายครั้งแล้วเป็น bearish pattern นั่นหมายความว่า 2 อย่างบวกกันนะครับ ตลาดโฮอยู่ใต้ HVN larger time frame เป็น fail breakout pattern โอกาสจึงสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังโฮอยู่ใต้ HVN มีโอกาสสูงที่จะเบรกลงมาใต้ balancing นี้ นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเบรกได้ตลาดก็น่าจะ expand range ลงไปได้ ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าดู larger time frame เนี่ย ซูมอีกนิดนึง ถ้า break balancing นี้อาจจะทำให้ break low นี้ด้วยนะครับ แน่นอนว่าอาจจะมี reaction นิดนึง แต่ด้วยโมเมนตัมนะครับ ถ้ามันลงไปได้ ถ้ามันเบรกไปได้ มันอาจจะมีโมเมนตัมค่อนข้างดี แล้วก็ expand range ลงไปได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ลองวัดให้ดูแล้ว ว่า 100% ของ range นี้ expand ลงไป มันจะตรงกับ support zone อันหลักนี้นะครับพอดี larger time frame support เพราะฉะนั้นก็ต้อง monitor สถานการณ์ต่อไปนะครับ ว่าจะเบรกหรือไม่เบรกลงไปใต้ balancing นี้ ถ้าเบรกก็เป็น confirmation ว่าตลาด bearish ใน short term นะครับ โอเค ไปดู Bitcoin นะครับ หลังจากที่จบ fail breakdown pattern ตลาด back up กลับขึ้นไป complete fail breakdown pattern ตอนที่ราคาขึ้นไป test balancing area high จากนั้นเป็นต้นมา balancing ต่อในกรอบเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูต่อไป ยังฟันธงไม่ได้ว่าตกลงนั้นจะเบรกฝั่งไหนนะครับ ซึ่งตราบใดที่ติดอยู่ใน balancing นี้ การเทรดตรงกลางระหว่าง range จะมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะก็อย่างที่เราเห็น ถ้าเราเข้าตรงกลาง range นะครับ แล้วเรามี stop loss ค่อนข้างแคบ โดนเหวี่ยงออกง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำ เวลาที่ตลาดนั้น balancing trade location ที่ดีนะครับ ก็คือที่ขอบบนและขอบล่าง โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้นะครับ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ